เฮ้อ สังหารคนอย่างนั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะ
นี่เลยเจ้าค่ะ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้อย่างนั้น แล้วก็อย่างนั้นอย่างนี้เจ้าค่ะ
เหล่าผู้ฝึกยุทธหญิงทั้งหมดนั่นของตำหนักเยียนเย่ พวกเขาล้วนเป็นคนของเย่เทียนซิน แล้วตอนนี้เย่เทียนซินผู้นำของตำหนักเยียนเย่ของพวกเขาได้ถูกจับขังอยู่ที่ด้านหลังของจินถิงซาน แล้วทำไมไอ้เจ้าพวกนี้ถึงกล้าที่จะคิดโจมตีจินถิงซานแห่งนี้กันอีกล่ะ ถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะเป็นเพียงแค่อิสตรี แต่ถึงแบบนั้นพวกเขาทั้งหมดต่างก็มีวรยุทธ์อยู่ในขั้นเสินถึง เห็นทีว่าข้าจะต้องเหนื่อยมากแน่นอน ถ้าหากว่าข้าจะต้องจัดการกับพวกนางทั้งหมดด้วยร่างวัยชราของข้าเยี่ยงนี้ เห็นทีเรื่องนี้จะเป็นเรื่องยากเกินไปสำหรับข้า เรื่องแค่นี้มันคือเรื่องเล็กน้อยเพียงเท่านั้น เจ้าสามารถจัดการมันด้วยตัวเองได้เลย
ได้เลยเจ้าค่ะ ศิษย์จะไปจับตาดูศิษย์พี่เอาไว้ให้ท่านอาจารย์เอง ท่านอาจารย์พักผ่อนต่อเถอะนะเจ้าค่ะ
เฮ้อ ปวดหัวชะมัด โลกฝึกยุทธนี่ยาพารายาแก้ไมเกรนอะไรก็ไม่มี ลำบากคนแก่จริงๆ เห็นทีว่าข้าต้องพักการสุ่มรางวัลนำโชคนั่นไปก่อน สุ่มแต่ละครั้ง ฉันนี่ลุ้นจนตัวเกร็งเลยทีเดียว ไม่ได้นะปู ปูอย่าไปยอม ปูต้องสุ่มรางวัลไปเรื่อยๆ คนดูจะได้ลุ้นไปด้วย <laughs> พอได้เกลือแล้วมันสะใจดีไงปู ภาพได้ตัดมาที่เชิงเขาของจินถิงซาน
อ้าวอ้าวอ้าว ทำไมถึงทำหน้าทำตาแบบนั้นกันล่ะ นี่พวกเจ้าไม่พอใจในตัวข้าอย่างนั้นเหรอ
เย่เทียนซินได้พูดออกมาแบบกวนโอ้ยหน่อยๆ เสียงกระดิ่งได้ดังมาจากเรือลอยฟ้าลายมังกรดำ จนทำให้ชาวยุทธชุดดำที่อยู่ต่อหน้าเช่เทียนซินถึงกับต้องผงะ เหมิงซื่ออิน ข้าขอพบกับท่านอาจารย์ของเจ้าหน่อยจะได้หรือไม่
คลื่นเสียงนี้เป็นคลื่นเสียงที่มีความหนักแน่นมาก ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดมาจนเสียงดังเกินไป แต่ว่าคลื่นเสียงนี้มันมาพร้อมกับเสียงที่ทรงพลังเป็นอย่างยิ่ง พวกเจ้าทั้งหมดมีสิทธิ์อะไรที่จะมาพบท่านอาจารย์ของข้า และอีกอย่างหนึ่งนะ ท่านอาจารย์ของข้าไม่มีเวลาว่างพอมาเสวนากับพวกเจ้าหรอก และเพราะว่าวันนี้ข้านั้นอารมณ์ดี ดังนั้นข้าจะให้โอกาสพวกเจ้าถอยกลับไปแบบมีชีวิต เอาละ พวกเจ้าจงถอยกลับไปยังที่ที่พวกเจ้ามาซะ
หลังจากที่หมิงซื่ออินพูดจบ ก็ได้มีออร่าพลังกระจัดกระจายมาทางที่หมิงซื่ออินอยู่ หมิงซื่ออิน ในตอนนี้ข้าคู่ควรที่จะได้เข้าพบกับท่านอาจารย์ของเจ้าบ้างแล้วหรือยัง
อืม นี่มันร่างโลกุตรกายร้อยวิบัติ ร่างโลกุตรกายนี่มีความสูงกว่าห้าสิบฟุต แถมที่ด้านล่างเองก็มีกีบดอกบัวสีแฉกอยู่ใกล้ๆ คนผู้นี้เป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่ง นอกจากท่านอาจารย์แล้ว ก็คงจะมีเพียงแค่ศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รองเพียงเท่านั้น ที่จะสามารถคู่ควรต่อกรกับผู้ชายคนนี้ได้ ดูเหมือนว่าตอนนี้จินถิงซานของพวกเราจะไม่ได้อยู่ในความรุ่งโรจน์อีกต่อไป ปรากฏว่าเจ้าเป็นยอดฝีมือระดับหยวนเสินเจีย ถ้าหากว่าเจ้ามาที่นี่เพื่อที่จะโอ้อวดพลังของเจ้าล่ะก็ ข้าคิดว่าเจ้าคงจะมาผิดที่ซะแล้วละ
ไม่ ข้าไม่ได้คิดจะทำแบบนั้นหรอกนะ หลังจากเสียงจบลงก็ได้มีเงาร่างหนึ่งเดินออกมาจากเรือลอยฟ้ามังกรดำและสั่งให้เรือลอยฟ้ามังกรดำถอยออกไปห่างๆ ข้าซูจินซานจากวิหารปีศาจข้ามาที่นี่เพื่อที่จะมาพบกับท่านผู้อาวุโสจีเทียนเต้า ข้าหวังว่าเจ้าจะเข้าใจข้านะ ช่วยไปบอกกับอาจารย์ของเจ้าให้ข้าที ข้าหวังว่าเจ้าจะเห็นถึงความจริงใจของข้า
<laughs> นี่เจ้า เจ้าพยายามที่จะขู่ให้ข้ากลัวอย่างนั้นเหรอ
ในขณะที่หมิงซื่ออินกำลังจะปฏิเสธออกไปแบบเท่ๆ ตอนนั้นเองก็ได้มีอะไรบางอย่างบินออกมาจากจินถิงซาน
ศิษย์พี่ซี ศิษย์พี่ซี ท่านอาจารย์บอกให้พาพวกเขาขึ้นไปที่จินถิงซานได้นะ
เจ้าคงจะเป็นหยวนเอ๋อศิษย์คนที่เก้าอย่างนั้นสินะ ข้าได้ยินชื่อเสียงของเจ้ามานานแล้ว
โอ้ ชื่อเสียงอย่างนั้นเหรอ ข้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วหยวนเอ๋อเจ้าน่ะเป็นคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมาก หลังจากที่เจ้าได้เข้ามาที่จินถิงซานตั้งแต่อายุสิบขวบ เจ้าก็ใช้เวลาเพียงแค่สิบวันเท่านั้นจนฝึกฝนวรยุทธ์ไปถึงขั้นธงเสวียน และต่อมาก็ได้ใช้เวลาสามเดือนก็พัฒนาวรยุทธ์ไปถึงขั้นหนิงสือ หลังจากนั้นเจ้าก็ใช้เวลาอีกสองปี เจ้าก็สามารถเบิกเส้นลมปราณทั้งแปดและขึ้นสู่ระดับฟานไห่ และในท้ายที่สุด เจ้าก็ได้ใช้เวลาฝึกฝนอีกเพียงแค่สามปี จนเจ้าสามารถฝึกฝนตัวเองขึ้นมาถึงขั้นเสินถึงตอนนี้ได้ ข้านะ มีความมั่นใจเป็นอย่างมาก ว่าในโลกใบนี้คงจะไม่มีใครอัจฉริยะไปกว่าเจ้าอีกแล้วละหยวนเอ๋อ
นี่มันอะไรกัน ไอ้เจ้านี่เป็นยอดฝีมือขั้นหยวนเสินเจีย และมีร่างโลกุตรกายร้อยวิบัติดอกบัวสี่กีบจริงๆอย่างนั้นเหรอ ทำไมไอ้เจ้าหมอนี่มันถึงได้ประจบประแจงคนอื่นเก่งนัก เจ้าน่ะมีฝีปากที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมาก ท่านอาจารย์บอกให้ข้าพาเจ้าไปที่ห้องโถงใหญ่นะ
ภายในห้องโถงใหญ่ของจินถิงซาน ลู่โจได้นั่งอยู่บนบัลลังก์ด้วยความอึดอัด โดยมีรุ่ยมู่เซิง โจจี้เฟิง และฟางสง พวกเขาทั้งหมดได้อยู่ขนาบข้างซ้ายและขวามือของเขา นี่ข้าไม่ได้มานั่งตรงนี้มานานแค่ไหนแล้วนะเนี่ย รู้สึกไม่ชินเลยจริงๆ ซูจินซานจากวิหารปีศาจทำความคารวะท่านผู้อาวุโสจี นั่งลงก่อนสิ ขอบคุณมากท่านผู้อาวุโส คนผู้นี้คือมหาจอมวายร้ายที่เคยสร้างความหวาดกลัวให้กับคนทั้งโลกได้ ข้าไม่กล้าที่จะสัมผัสถึงพลังฐานการบ่มเพาะของชายผู้แข็งแกร่งเช่นนี้ ข้าทำได้เพียงแค่ตัดสินมันด้วยสัญชาตญาณเพียงเท่านั้น และดูเหมือนว่าออร่าของปรมาจารย์จอมวายร้ายปีศาจผู้นี้จะดูธรรมดาเป็นอย่างยิ่ง พลังของเขาดูเหมือนกับพลังของคนธรรมดาทั่วไป แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในโลกฝึกยุทธแห่งนี้ การที่ผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งจะซ่อนพลังของตนมันก็เป็นเรื่องธรรมดาละนะ ในห้องโถงแห่งนี้ก็ไม่ได้ดูหรูหราอะไรมากมายนะ ในความเป็นจริงแล้ว มันก็เหมือนกับห้องโถงของสำนักธรรมดาทั่วไปไม่มีผิด ไม่มีอะไรพิเศษเลยแม้แต่นิดเดียว สถานที่นี้คือจินถิงซาน มันคือสถานที่ที่สร้างความหวาดกลัวให้กับคนนับไม่ถ้วนบนโลกใบนี้ เจ้ามาที่นี่ เจ้าต้องการอะไรจากข้าอย่างนั้นหรอ ตัวข้านั้นได้ยินชื่อเสียงอันโด่งดังของจินถิงซานแห่งนี้มาเนิ่นนานมากแล้ว ที่ข้าเดินทางมาหาผู้อาวุโสในวันนี้ ข้ามีเรื่องทั้งหมดที่จะขอท่านผู้อาวุโสสามอย่าง ประการแรก ในอดีตตำหนักเหยียนเย่ได้โจมตีวิหารปีศาจของพวกเรามานับครั้งไม่ถ้วน ข้าดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้อาวุโสสามารถจับตัวผู้นำของพวกเขาได้ นางผู้หญิงคนนั้นสมควรได้รับโทษจากผู้เป็นอาจารย์แล้ว แต่ถึงแบบนั้นข้าก็ไม่คิดจะปล่อยเหล่าสาวกของตำหนักเหยียนเย่ไป เหล่าชาวยุทธหญิงพวกนั้น ได้โปรดท่านผู้อาวุโสมอบชาวยุทธพวกนั้นให้กับข้าด้วย ตำหนักเหยียนเย่ได้ถูกก่อตั้งโดยคนทรยศจากจินถิงซานแห่งนี้ เจ้ามันเป็นเพียงแค่คนนอก เจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะลงโทษพวกเขาหรอกนะ รุยโมเซิง เจ้าพูดแบบนั้นก็ถูก แต่ว่าถึงยังไงข้าก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเขาอยู่ดี ส่วนเรื่องประการที่สองข้าได้รับงานงานหนึ่งมาจากสำนักบริสุทธิ์ พวกเขาให้ข้าจัดการศิษย์ทรยศที่มีนามว่าฟางสง บางทีพวกท่านอาจจะยังไม่รู้ ฟางสงคนนี้เคยสนใจที่จะเข้าร่วมวิหารปีศาจของข้าเมื่อนานมาแล้ว ไอ้เจ้าคนขี้โลเลอย่างฟางสง มันไม่มีสิทธิ์ที่จะมายืนอยู่ในจินถิงซานแห่งนี้
เอา ไหนไหนข้าต้องเป็นคนที่จะโดนฆ่าแล้วเนี่ย
น้อย พูดต่อซะสิ เรื่องในประการที่สามถ้าหากว่าพวกเราสามารถตกลงกันได้ ข้าก็พอจะลืมเรื่องสองอย่างแรกไปได้เหมือนกัน พวกเราวิหารปีศาจและจินถิงซาน พวกเราล้วนแล้วแต่ถูกผู้คนในโลกใบนี้เกลียดชัง และถูกคนจากฝ่ายธรรมะโจมตีมาโดยตลอด เหล่ายอดฝีมือของฝ่ายธรรมะทั้งสิบต่างก็เคยประมือกับท่านผู้อาวุโสมาแล้วหลายต่อหลายครั้งด้วยกัน และทุกครั้งพลังของเจ้าพวกนั้นก็เพิ่มมากขึ้นแทนที่จะลดลง มีเหล่าชาวยุทธหน้าใหม่ขึ้นมาต่อสู้ให้กับเจ้าพวกนั้นมากมาย ถ้าหากว่าจินทิงซานแห่งนี้ร่วมมือกับวิหารปีศาจของข้า แน่นอนว่าจะไม่มีใครในโลกใบนี้เป็นคู่ปรับของพวกเราได้อย่างแน่นอน ทนไม่ไหวแล้วโว้ย หุบปากเน่าๆของเจ้าเดี๋ยวนี้เลยนะ เออหุบปากก็หุบปาก อีกสองวันค่อยมาพูดต่อก็แล้วกัน <laughs>